สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับบ่าวสันครับ ตอนแลงหัวค่ำส่ำนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับเนาะ วันนี้บ่าวสันสิพาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มีผัดกะเพราไก่ครับ แล้วก็ทอดไข่เจียวครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องเด้อ ไข่เจียวพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ใส่ไข่ ใส่ เบิ่งพี่น้อง มีลูกชิ้น มีมะเขือเทศ มีถั่วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเจียวไข่เจียวมื้อนี้ แล้วก็มี นี่พี่น้อง พระเอกของงานมื้อนี้ นี่คือพระเอกของงานพี่น้องนะ ไก่พี่น้อง ผัดกะเพราไก่ เครื่องในไก่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเด้อ ครับ นี่คือพี่น้อง พริกแห้งพี่น้อง สูตรบ่าวสันนะครับ มีพริกแห้ง เผ็ดๆ พี่น้องเนาะ เผ็ดๆ พริกเผ็ดๆ พี่น้อง แซ่บ พี่น้อง พริกพี่น้อง ใส่ไปเลยพี่น้องเลย นี่ มีกระเทียมพี่น้อง กระเทียม ใส่เบิดคือกัน กระเทียมพี่น้อง ใส่เบิดเลยเนาะ ครับ นี่ ผัดกะเพราพี่น้อง ลืมไปมึงผัดกะเพราครับ นี่ผัดกะเพราพี่น้อง เห็นบ่ นี่พระเอกของงานคือกันนี่ ใส่ผัดกะเพราครับ แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ พอดีแล้วมั้งนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พอดีแล้วมั้งนี่ เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแก๊สก่อนพี่น้องนี่ แก๊สกระดุนสักๆ พี่น้องเลย ยิงก่อนยิงติด ยิงก่อนพี่น้องแน่ บ่ติดพี่น้อง แก๊สอิหยังบุ ของมันห่างพี่น้องเลย ต้องทำใจพี่น้อง พี่น้องขาดบ่ได้คือบักนี้ครับ คันบ่มีบักนี้ ผัดกะเพราบ่สำเร็จครับ เอาพี่น้อง บาดนี้ผัดกะเพราไก่พี่น้องเนาะ นี่คือวัตถุดิบนะครับ ใส่พริกลงก่อนครับเนาะพี่น้อง ใส่พริกก่อนเด้อ นี่คือสูตรบ่าวสันครับ แต่ว่าผู้อื่นเฮ็ดบ่ฮู้นะ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสันเฮ็ดสูตรของบ่าวสันนี่ล่ะ คนอื่นอาจจะมีสูตรวิธีอื่นหนึ่ง แต่ว่าบ่าวสันเฮ็ดสูตรนี้ เจียวพี่น้องเนาะ เจียวหอมๆก่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งสีสันพี่น้อง บ่าวสันกินเผ็ดในที่น้อยเลยพี่น้อง บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เอาเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย เอาละ เจียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้ที่แล้วพี่น้องเนาะ บ่าวสันเจียวใส่เลยพี่น้องเด้อ เอา ตับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีเนื้อผสมกันอยู่นี่ล่ะ โอ้ เบิ่งเอา โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวสันขออนุญาตใส่แมสก่อนพี่น้องเด้อ อีกพี่น้อง ที่กับข้าวก็ใส่แมส เวลาจามมันจั่งสะอาดตามพี่น้องเนาะ ใส่แมส ใส่หน้ากากจักหน่อย พริกคนหลาย น้ำมันหอยพี่น้อง น้ำมันหอยพี่น้องเอ้ย ใส่จักหน่อย ลงจักหน่อย บ่น้อยนะ ผมมักหลายๆอยู่ เนาะ ใส่หลายมันเปลืองพี่น้อง บ่มีเงินซื้อ กลางเดือนพี่น้อง <laughs> ทำใจ ซอสอย่างเนาะ ซอสจักหน่อย บ่น้อยพี่น้อง เอา พอดีพองามนี่ละ เฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องเลยภาษา น้ำปลาพี่น้อง นี่หลายเข็มซะแล้วพี่น้องนี่พี่น้องนี่ละ แนวนัวพี่น้องแนวนัว อันนี้ ผงชูรสพี่น้อง ชูรสใส่ลงพี่น้องเนาะ ใส่ชูรสจังน้อยบ่ลงกันพี่น้องเลยบ่ลงละโอ้ยตายเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ผมโดนมาแล้วพี่น้องมันแห้งโพด โอ้สิแล้วพี่น้องเอ้ยพอแล้วคือสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสุกแล้วครับ คิดว่าสุกแล้วเนาะพอพี่น้องเนาะแต่คุณใส่จานพี่น้องเด้อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ลอยครับพี่น้องเบิ่งครับชมหน้ากับข้าวแลงมื้อนี้ของบ่าวสันครับสองอย่างไข่เจียวผัดกะเพราเครื่องในไก่ครับผม เป็นแต่แซ่บพี่น้องอู้มื้อนี้ อู้ยหอมพี่น้องเอ้ยหอมไปกินกันพี่น้องเด้อลอยครับพี่น้อง <laughs> กับข้าวแลงมื้อนี้ครับนี่ข้าวสวยครับมื้อนี้กินข้าวเจ้าครับพี่น้อง กินกันพี่น้องนี่หลายอย่างนี่ข้าวเต็มหม้อพี่น้องโอ้เยอะแยะ บ่มีเบิดพี่น้องเลยกินเบิดนี่เฮ็ดหน้ากินเอาเพียงเนาะ <laughs> พี่น้องว่านี่พี่น้องโอ้แซ่บๆแซ่บๆพริกน้ำปลาพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่พริกน้ำปลาพี่น้อง เฮ็ดพริกน้ำปลาอย่างดีเลยบ่าวสันเผ็ดแล้วยังบ่พอต้องใส่พริกนำ มันจังถึงพี่น้องเนาะ ถั่วพูคือเก่าพี่น้องนี่คือเก่าขาดบ่ได้ถั่วพูบ่าวสันมัก ครับพี่น้องครับมาพี่น้องมา แซ่บๆแซ่บๆ แซ่บพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยมพี่น้องเยี่ยม มาพี่น้องมา ส่วนเมืองไข่พี่น้อง ไข่เจียวพี่น้องไข่เจียว โอ้ คำเยี่ยมพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ บาดนี้ บ่าวสันแกนเขาพี่น้องตายแล้วบาดนี้ กินยำได้แกนเขายำนั่น ขออนุญาตขอน้ำกินกันพี่น้องเด้อ หาน้ำกินก่อน โอ้ยได้น้ำพี่น้องเลยแขนเขา เกือบตาย <laughs> โอ้ย ใครเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอาต่อเถอะเนาะ กินต่อ โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ตับใหญ่พี่น้อง บ่าวสันบ่หั่นได้ตัวนี้ กากินตอนใหญ่เลยพี่น้อง มันสิแซ่บอยู่ พี่น้อง โอ้ ตับก่อนจักหน่อย มันสิคาคอ ยากพี่น้องเอ้ย คาคอ แซ่บๆ พี่น้อง อันนี้ อย่าสิตกใจเด้อพี่น้องเด้อ เห็นมือบับๆ แม่ม มือลูกชายครับ อยากอาย บ่กล้าเข้ากล้องพี่น้อง ปฏิว่ามือผี ปฏิว่ามัน <laughs> บ่แม่นนะพี่น้องเด้อ ลูกชาย ลูกชาย กินกันกับลูกชายสองคนครับ น้องกิน น้องพี่น้องนะ พี่น้องนะ โอ้ คำใหญ่พี่น้องเนาะ คือผู้พี่น้อง คือผู้ มื้อพักยังพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ไปตลาด คาแต่ย้านโควิดพี่น้องเอ้ย กินอยู่บ้านนี่ล่ะ ผักก็บ่มี มีถั่วพูเหลือไว้พี่น้องเอ้ย แตงก็บ่มี เบิดแล้ว บ่มีแตงพอได้แกงเนี่ยพี่น้องเนาะ โอ้ ปลอดภัยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียดาย เสียดาย พี่น้อง มันตกเลย กินเนาะ คือเก่า แซ่บคือเก่าพี่น้อง สรุปมันนอนแล้ว สบาย แซ่บคือเก่า ตกก็แซ่บพี่น้อง พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ มาเด้อ กินกันเด้อพี่น้องเอ้ย พริก พริก พี่น้อง พริก เริ่มสิเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเผ็ดแน่แล้ว กินหลายมื้อพี่น้อง ดิ่งไว้เด้ บ่ได้กินคำใหญ่บ่จำเป็น กินคำใหญ่แล้วบ่สันแขนตัว ระบบย่อยบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย กินข้าวสวย มันใส่กระเพาะ เนาะ กินกับปลากระแสบพี่น้องเลย โอ้ยขอทานพี่น้องเลย เดี๋ยวมื้อหน้าเอาสันติ สิผัดปลานิ่นกินมึงพี่น้อง ผัดกะเพราปลานิ่นเนาะลองมึงเนาะที่มือ เผ็ดพี่น้องเผ็ด <coughs> แซ่บๆพี่น้อง โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด ไข่ในมื้อนี้พี่น้องอากาศดีเนี่ยบ่หนาวพออยู่พี่น้องมื้อนี้ วันสองสามมื้อผ่านมานี่หนาวแห้งพี่น้องเลยโอ้ยบ่าวสันไปทำงานกัน โอ้ยจนสะบั้นพี่น้องเลย มาถึงบ้านจนได้ตุ้มโฮมนอนพี่น้องเอ้ยหนาวหลาย มื้อนี้ไข้แน่ ช่วงนี้ยังโควิดเนาะพี่น้องเนาะลำบากจังได๋ก็รักษาสุขภาพพี่น้องเด้อ อันห้างเที่ยวห้างพวกห้างโลตัสบิ๊กซีบ่พอไปก็จะไปพี่น้องนะ อยู่บ้านเฮานี่ล่ะมีหยังกินกินไปก่อนช่วงนี้ คือบ่าวสันนี่ หากินกับปูทั้งทุ่งทั้งนา อย่างน้อยหากินปลาพี่น้องหากินปลาบ่ต้องเข้าในเมือง ย่านพี่น้องยาก รักษาสุขภาพไว้ก่อนพี่น้องเนาะ อิ่มแล้วพี่อิ่มแล้วพี่น้องพอแล้ว สงสัยสิเบิดพี่น้องเลย โอ้ อิ่มอิ่มพี่น้องอิ่ม อิ่มครับพี่น้องโอ้ยังเหลือพี่น้องนี่เนี่ย จ้าบ่มีไรพี่น้อง บ่าวสันก็ฝากกดไลค์กดติดตามก่อนพี่น้องเด้อ จะได้ชมคลิปต่อๆไปของบ่าวสันโอกาสหน้าจะมีคลิปหยังก็พี่น้องถ้าติดตามเบิ่ง สำหรับมื้อนี้บ่าวสันก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ